สวัสดีครับ ผมพายเวพันธ์นะครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาเปรียบเทียบระหว่างระบบ Quest Board นะครับ แล้วก็ระบบ Lucky Zone นะครับ ที่จะเข้ามาในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะครับ พร้อมกับ patch Awake สามของธนูนะฮะ ซึ่งในส่วนของระบบ Quest Board ที่เราเล่นกันในปัจจุบันนะครับ ก็เราแค่ดูที่บอร์ดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ มันให้ไปลงดันไหนเราก็ไปลงดันนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าไปลงดันที่ไม่มี quest ก็จะไม่ได้เงิน G แล้วก็แต้ม point นะครับ หรือว่าของจากกล่องนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของระบบ Quest Board เนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าใช้มานานกี่ปีแล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่ระบบ Quest Board มาเนี่ยผม ยังไม่กลับมาเล่นอ่า Dragon Nest นะครับ ซึ่งผมกลับมาเล่นก่อนหนึ่งเดือนที่เซิร์ฟไทยจะประกาศปิดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เลิกนะครับ แล้วก็มาเล่นต่อเซิร์ฟ SEA นะฮะ ซึ่งเรามาดูในส่วนของระบบ Lucky Zone กันบ้างนะครับสำหรับ Lucky Zone เนี่ยก็จะเอาระบบ quest ทุกอย่างออกนะครับ ซึ่งในแต่ละสัปดาห์ทางตัวเกมก็จะสุ่ม dungeon มา สาม dungeon นะครับที่จะอยู่ในระบบ Lucky Zone นะครับ โดยเราสามารถดูได้ที่มุมขวาบนขวามือนะครับ แล้วเราก็แค่ไปลงดันนั้นนะครับ ที่มันกำหนดมานะแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็จะได้พวกเงิน G แต้มบอร์ดเหมือนเราไปลง quest board นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปลงดันที่ ไม่อยู่ใน Lucky Zone นะครับ เราก็ยังได้ของนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้พวกแต้มบอร์ด ไม่ได้พวกเงิน G เหมือนที่เราไปลงดันธรรมดาที่ไม่มี quest board นะครับ ก็จะอารมณ์เดียวกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Lucky Zone นี้ก็จะเพิ่มในส่วนของ วัตถุดิบในการสร้าง เจดฟอสเซนแบบนี้นะครับ แล้วก็พวกวัตถุดิบในการสร้างแล้วก็บวกชุดคีรอสนะครับ ก็อะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของการเปรียบเทียบระหว่างระบบ Quest Board แล้วก็ระบบ Lucky Zone นะครับอันดับแรกที่เราต้องมาดูนะครับก็คือในส่วนของระบบ เอฟ ที จี นะครับ ในส่วนของระบบ เอฟ ที จี เนี่ยถ้าเป็นระบบ Quest Board เนี่ยเราจะได้หลอด เอฟ ที จี เต็มหลอดนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็การใช้งาน เอฟ ที จี ต่อ dungeon นะครับ หกร้อย แต่ถ้ากด Vigo ก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ เอฟ ที จี ที่รีต่อวันคือ สามพันหกร้อย นะครับ บวกกับเราไปแช่บ่อน้ำพุร้อนนะครับ ได้เพิ่มอีก หนึ่งพัน นะครับ เอฟ ที จี นะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงดันปกติ เราก็จะได้ สิบแปด รอบนะครับ แล้วก็สามารถลงกด Vigo ลงได้ ห้ารอบนะครับ แล้วก็ เอฟ ที จี ยังเหลืออีก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ซึ่งถ้าเราเอาจำนวน เอฟ ที จี ที่รีต่อวันนะครับ ก็คือ สามพันหกร้อย นะครับ ของระบบ Quest Board นะครับ แล้วก็มาคูณกับจำนวนเงิน G ที่ฟาร์มได้ที่ชั้น สิบเอ็ด นะครับ โดยที่ชั้น สิบเอ็ด เราจะได้เงินจาก Quest Board ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า G นะครับ ก็มาคูณกับจำนวน หก รอบ หรือ สามพันหกร้อย เอฟ ที จี นะครับ ก็จะได้เงินประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ G นะครับ แล้วก็แต้มบอร์ดอีก สามหมื่น นะครับ อันนี้จะไม่ขอคิดในส่วนของ เอฟ ที จี จากระบบ วี ไอ พี Premium หรือว่าการแช่บ่อนะครับ อันนี้มันไม่เท่ากันนะครับ อันนี้แค่คิดแบบ สามพันหกร้อย แบบเพียวๆนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของระบบ Lucky Zone นะครับหลอด เอฟ ที จี ของระบบ Lucky Zone ก็จะเหลือแค่ หกพัน นะครับนี่คือในระบบ Lucky Zone นะครับแล้วก็การใช้ เอฟ ที จี ต่อการฟาร์ม dungeon หนึ่งรอบนะครับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วถ้ากด วีโก้ก็คือ สี่พันห้าร้อย นะครับก็คือคูณสามเข้าไป แล้วก็ในระบบ Lucky Zone นะครับ เอฟ ที จี ที่รีต่อวันนะครับก็คือ หกพัน นะครับคือให้มาเต็มหลอดเลยแล้วก็ ในส่วนของการไปแช่บ่อน้ำพุร้อนนะครับก็คือให้มา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วถ้าเราเอา เอฟ ที จี ของระบบ Lucky Zone นะครับมาคำนวณเป็นเงิน G นะครับโดยเราจะฟาร์มที่ชั้น สิบเอ็ด นะครับในส่วนของชั้น สิบเอ็ด ในระบบ Lucky Zone เนี่ยก็จะได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบ G ครับต่อรอบนะครับแล้วก็เราเอามาคูณสี่นะครับหรือว่า หกพัน เอฟ ที จี นะครับก็จะได้ประมาณ แปดร้อยแปดสิบ G แล้วก็แต้ม quest board อีก สองหมื่น นะครับอันนี้ขอไม่รวมในส่วนของพวก เอฟ ที จี จากระบบ วี ไอ พี จากแช่บ่อจากพรีเมียมอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเราเอามาเทียบกันแล้วนะครับระบบ Lucky Zone นะครับจะทำให้เราสามารถ ฟาร์มในส่วนของจำนวนรอบที่น้อยกว่าแล้วก็สามารถลงดันนั้นซ้ำๆได้นะครับโดยไม่ต้องเสียเวลาในการย้ายดันไปมานะครับเหมือนในส่วนของ Quest Board นะครับ แต่ก็ เอฟ ที จี มันให้มาน้อยนะครับเราต้องเปลี่ยนตัวละครบ่อยขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากฟาร์มได้เงินเยอะๆนะครับซึ่งแตกต่างกับระบบ Quest Board นะครับที่เราสามารถ ฟาร์มจำนวนรอบได้เยอะกว่านะครับแต่ก็ต้องย้ายดันไปมานะครับแล้วก็จะเสียในเวลาในการแบบย้ายดันไปแบบนู้นไปแบบนี้นะครับซึ่งก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวละครบ่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของหลอด เอฟ ที จี ถ้าเกิดว่าเต็มหลอดเท่าๆกันนะครับในส่วนของระบบ Quest Board สามารถลงได้เยอะกว่านะครับแล้วก็ได้จำนวนเงินได้จำนวน point เยอะกว่านะครับ ซึ่งในส่วนของระบบ Lucky Zone เนี่ยผมก็ยังไม่ได้สัมผัสนะครับเนื่องจาก ไอ ดี ที่เกาหลีโดนแบนนะครับไม่ได้เข้านานเกินนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงนะครับในส่วนของคลิปนี้ก็แค่มาพรีวิวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการเปรียบเทียบของที่ drop ระหว่างระบบ Quest Board แล้วก็ระบบ Lucky Zone นะครับซึ่งของที่ drop บนพื้นเนี่ยก็คือของที่จะ drop เหมือนเหมือนกัน ทุกดันนะครับถ้าเกิดว่าเราลงไปแบบไม่มี quest หรือว่าไม่อยู่ในระบบ Lucky Zone นะครับ ซึ่งเมื่อเปิดกล่องออกมานะครับก็ของข้างในมันก็จะคล้ายๆกันนะครับก็ของที่เพิ่มเติมจากระบบ Lucky Zone ก็จะมีในส่วนของวัตถุดิบในการสร้างชุดคีย์ลอสนะครับหรือว่าบวกด้วยนะครับแล้วก็วัตถุดิบในการสร้างเจดฟอร์เซนเพลทฟอนทัลวัตถุดิบในการโวชุดเหลืองแล้วก็ชุดแดงนะครับมี Wither Gem แล้วก็กล่องคีย์ลอสก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆส่วนกล่องจบตอนเลือกกล่องเงินกล่องทองก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็มาดูในส่วนของบอสกระจกกับ เสากันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากระบบ เควสบอร์ด บ้างนะครับ ซึ่งเรามาเริ่มกันที่บอสกระจกกันก่อนนะครับ ในระบบ Lucky Zone เนี่ยก็จะเอาในส่วนของเศษบัตร Sunset ออกนะครับ ที่เราเอาไปแลกแล้วก็ลง Sunset กันนะครับ แล้วก็ในส่วนของวัตถุดิบในการสร้าง Jade Frozen เข้ามาแทนนะครับ อันนี้อัตรา drop ในที่ชั้น สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของเสากันบ้างนะครับ ในส่วนของเสาเนี่ยก็จะเอาในส่วนของเศษบัตร Sunset ออกเช่นกันนะครับ แล้วก็เอาวัตถุดิบในการสร้าง Jade Frozen เข้ามาแทนนะครับ และไฮไลท์เลยนะครับก็คือถุงขนนกนะครับ ซึ่งจะ drop มากับเสาด้วยนะครับ ซึ่ง rate ในการออกถ้าชั้นยิ่งสูงก็ยิ่งออกง่ายนะครับ อันนี้ผมดูจากช่อง Speed Call Line นะครับ แต่ว่าผมยังไม่เห็น rate drop ที่เป็น paper ที่เขาเอามาแปะตามดิสเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับระบบ Lucky Zone ซึ่งเข้ามาในวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ที่คิดจะวางแผนการฟาร์มใน patch หน้านะครับหวังว่า patch หน้าจะได้เสาตกกันรัวๆนะครับ ได้ขนนกกันเบิ่มๆนะครับ และผมก็หวังว่าผมจะได้ขนนกแบบเบิ่มๆเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
You see all the cards that you can play.